รองปลัดกรุงเทพมหานครมีการยืนยันถึงความพร้อมในการจัดเตรียมพื้นที่ตลอดเส้นทางสำหรับการจัดกิจกรรมปั่นเพื่อพ่อที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ค่ะ นายกิตตินันท์ขาวสุดรองปลัดกรุงเทพมหานครมีการลงพื้นที่ตรวจความพร้อมของเส้นทางกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ปั่นเพื่อพ่อ Bike for Dad ที่จะมีขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ นายกิตินันท์ขาวสุดรองปลัดกรุงเทพมหานครยืนยันนะคะว่าจากการตรวจสอบพื้นที่ถือว่ามีความพร้อมทั้งการดูแลพื้นผิวจราจรพื้นที่บาทวิถีและเกาะกลางถนนตลอดเส้นทางที่ขบวนจักรยานเฉลิมพระเกียรติจะผ่านทั้งการปรับปรุงภูมิทัศน์และไฟส่องสว่างล่าสุดมีความคืบหน้าเกือบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปรับปรุง ทางเท้านะครับคันหินต่างๆนะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องดำเนินการปรับปรุงซึ่งเดิมเป็นเกาะกลางที่มีหญ้านะครับก็คาดว่าวันนี้จะแล้วเสร็จทั้งหมด ซึ่งในผลงานการดำเนินการในเรื่องของการเตรียมการนี้ในถนนทั้งสิบห้าสาย เอ่อเสร็จเรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับทั้งในเรื่องของการปรับปรุง ผิวจราจรทางเท้านะครับในเรื่องของไฟฟ้าส่องสว่าง ในเรื่องของสายสื่อสารต่างๆนะครับรวมทั้งในส่วนของป้ายจราจร นะครับ ทั้งหลายแหล่ที่เป็นทางเท้าก็ได้ดำเนินการเสร็จหมดเรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องของการปลูกต้นไม้ประดับนะครับก็จะเริ่มดำเนินการใกล้ๆนะครับในวันที่เก้านะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยบางส่วนเนี่ยได้ลงเรียบร้อยแล้ว
นอกจากนี้ในส่วนของการเตรียมรักษาความปลอดภัยนั้นกทมได้มีการจัดสำนักเทศกิจยังมีการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเพื่อดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนที่อยู่ตามจุดเฝ้ารับเสด็จและจุดสำคัญต่างๆพร้อมกับเตรียมจุดให้บริการทางการแพทย์เพื่อเตรียมให้บริการกับประชาชนด้วย